สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภาคินีสูงสุด มาจากอำเภอกันทรลักษ์ค่ะ
มาจากอำเภอกันทรารมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชยาพัฒน์งอมสงัดนะคะทำหน้าที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับครูสอนแผนกเสริมสวยสตรีนะคะ ที่แผนกของเรานะคะ ก็จะมีเรียนหลายๆหลักสูตรนะคะ แต่วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้อาจารย์โอนะคะโมเดิร์นแฮร์เป็นวิทยากรในครั้งนี้ แล้วก็อาจารย์วันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะผมอโอนะครับอโอโมเดิร์นแฮร์หรืออโอคนละเอ็ดนะครับ
ผมอาจารย์วันวันชนะครับ จากร้านเจ้าโอบิวตี้แฮร์ครับ
ครับผม ขอบคุณทางศูนย์สตรีศรีสะเกษนะครับให้เกียรติอย่างยิ่งนะครับอันนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่เราได้มาเพิ่มเติมเทคนิคหรือเพิ่มเติมทักษะให้กับช่างเสริมสวยและแผนกเสริมสวยในทางศูนย์ที่ให้เกียรติเป็นอย่างยิ่งนะฮะก็ขอบคุณมากๆการมาเพิ่มเติมเพิ่มความรู้ให้กับช่างที่เปิดร้านอยู่แล้วนะครับที่ช่างที่เปิดร้านอยู่แล้วช่างที่มีร้านตัวเองอยู่แล้วหรือคนที่มีไฟในเรื่องของด้านเสริมสวยนะครับทุกครั้งที่เรามาเราได้รับการต้อนรับและให้เกียรติจากทางศูนย์เป็นอย่างมากนะครับสิ่งที่เราให้วันนี้หวังว่าวันหน้านะครับน้องๆนักศึกษาช่างเสริมสวยต่างๆนะฮะก็จะสามารถไปต่อยอดธุรกิจหรือนำไปใช้ในร้านของตัวเองได้
มาแบ่งปันการทำการตลาดให้กับร้านเสริมสวยและนักเรียนรุ่นใหม่ เพื่อไปต่อยอดได้กำไรจากหลายๆทาง โดยการทั้งหาลูกค้า การบริการลูกค้าที่มีประสิทธิภาพ เพื่ออัพราคาในร้านของเราหาลูกค้าได้เองที่ร้านเลย ไม่ต้องออกไปไหนนะครับ โดยใช้มือถือเราแค่เครื่องเดียว
นักศึกษาที่อยากพัฒนาตัวเองนะครับใน3วันนะครับวันแรกนะครับเราก็จะเรียนเรื่องของทฤษฎีสีเบื้องต้นหรือหลักการสีสากลนะครับที่ใช้กันในทั่วโลกนะครับในเบื้องต้นนะฮะในเรื่องของการทำสีทฤษฎีสีนะครับให้เข้าใจว่าหลักของการทำสีมันมีอะไรสีในโลกนี้มีกี่สีนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาวิเคราะห์เรื่องของการทำสีแฟชั่นนะครับผมสภาพนี้ทำสีแฟชั่นได้ขนาดไหนนะครับสีแบบนี้ต้องปรับพื้นไหมนะครับเทคนิคทุกอย่าง3วันนะครับ3วันที่เราให้ไปนะครับ
ในการมาเรียนรู้ครั้งนี้นะคะเราก็จะมีการดัดผมนะคะ ผมสไตล์ใหม่ๆ การยืดโคนดัดปลาย การทำสีแบบแฟชั่นต่างๆนะคะ
ได้เรียนการวิเคราะห์เส้นผม
แล้วก็การเรียนดัดสปาเพิร์ม
การดัดผมเสียให้เป็นผมสวยค่ะ
แล้วก็การทำสีผมได้ทรงผมใหม่ด้วยค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้มาหาประสบการณ์ชีวิต ได้นำไปต่อยอดในการดำเนินชีวิตในอนาคตข้างหน้าค่ะ
เพื่อจะได้ไปต่อยอดในร้านของเจ้าของค่ะ เพื่อมีเทคนิคใหม่ๆค่ะ ได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ
ได้ไปต่อยอดกิจการของตัวเอง
แล้วก็ขอบคุณทางศูนย์พัฒนาสตรีของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่ได้ให้ความรู้ได้ให้โอกาสได้มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ
ขอบคุณศูนย์ฝึกอาชีพสตรีศรีสะเกษที่ให้ความรู้ดีๆค่ะ ใครสนใจมาสมัครเรียนได้ค่ะ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
มีที่พักฟรีอาหารฟรีนะคะ เครื่องใช้ตลอดจนเครื่องใช้ชีวิตประจำวันต่างๆ เป็นพวกยาสีฟันแฟบสบู่นะคะต่างๆ เรามีให้นะคะ ถ้าคนไหนว่างงานจริงๆนะคะ โทรมาหาเราก่อนก็ได้ค่ะ เรามีที่อยู่ให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนใจฝึกอาชีพสามารถสมัครได้ฟรี ที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษ โทร 045-826235